มาสวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนวันนี้ก็มาพบพ้อกับบ๋อมบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้อง กับเมนูตำข้าวปุ้น หรือตำซั่วตำป่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ช่องบ๋อมบ่าวภูไทเด้อพี่น้องเด้อ มากินแซ่บนำกันมื้อนี้ ฮ้อน ฮ้อนแล้วเอาแต่อากาศครึ้มพี่น้อง ผักบุ้งลวกตำใส่ ตำใส่สะตอนำ ใส่กับหน่อไม้ต้มพี่น้อง หั่นขึ้นมา ยังเหลือ สะตอ อากาศมาฮ้อนแท้เนาะ เข้ากันดี อากาศก็ฮ้อนๆ นะพี่น้อง หรือว่ากินเผ็ดบ่มัน สะตอกำลังพอดีกิน กับหน่อไม้ให้พี่ให้น้อง หั่นเข้าไป ผักบุ้ง ลุยเลย หน่อไม้กับหน่อไม้มาแต่มุกดาหารหมดนะ แคบหมูโรยลงไปอีก ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เดี๋ยวเห็นเขาตำมาม่า เดี๋ยวสิลองตำมาม่าสู่พี่น้องกินเบิ่งจักคลิป หอนพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนก็ไว้แล้วพี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้า คลิปนี้ก็เพียงแค่นี้พี่น้อง โอ้ เหงื่อแตก ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อ่ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ